พี่ต้องเดินไปทางไหนทางนู้นเหรอทางตกเลยนะ
ทุกคน
<chuckles> ทุกคนเราเห็นนารูโตะคือกระโดดถอยหลังแล้วตกไปด้วยแหละเกิน ก็เกินก็เกินไป
อย่าบูลลี่เขา
<chuckles> ขอร้องอะนารูโตะแล้วเขาทำจริงๆนะเขา moonwalk กระโดดจริงๆทุกคน
พี่นามิจะบูลลี่เขาอะ
เขาทำเขาบูบี้พี่เขาหัน
แล้วหรอ
มาอุ้ยเขาหันมาบูบี้พี่ว่าเออเขาถอยหลังเขาก็ไปถึงนะประมาณเนี้ย
ถอยหลัง
<chuckles>
เลย
พี่คิดมากเปล่าเขาอาจจะแค่แบบพลาด
อ๋อ อ๋อเขาอาจจะฝึก step เขาเองเนาะเขาไม่ได้หันมาบูบี้พี่หรอกโอเค
โอเคเดี๋ยวนะ
คุณนามิ
ว่าไงคะ อะไร
จะถามไม่กล้าถามเลยอายอ่ะ ไอ้สีส้มแรกๆเลยอ่ะมันต้องกระโดดข้ามใช่ปะ
คนแรก
ส้มแรก
ที่มันจะเป็นเหมือนไม้สั้นอ่ะ
ๆใช่ห้ามโดนตอมันคุณดีมเราเห็นคุณแล้วห้ามโดนตอเออมาเรื่อยๆนั่นน่ะ
โอเค
หัวคุณเด่นมากอะจะบอกว่าล้านก็ไม่กล้าพูด
เกลียดอ่ะ
<laughs>
หัวคนรวย
เออใช่อะ นั่นแหละ
เดี๋ยวอย่าให้มาถึงวันที่เราแบบพยอง
ทำไม <laughs>
พงาด มันชอบสนุกอยู่นะเนี่ย
ใช่เพราะว่ามัน save แบบมัน save ง่ายๆเลยอะ save แบบใกล้
ๆน้องพล
เอ้าตก
ๆอ้าวนั่นเอ้ยน้องนัดเดินตรงไปเลยอะ
น้องพล ตรงเลยเหรอพี่นามิ
เออตรงไปเลย
อืม <chuckles> คนเราอ่ะ
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายค่ะซ้ายซ้ายขวาซ้าย
คนเราอ่ะพี่นามิคนเราอ่ะ อย่าเข้าใกล้พี่นามิเพราะเราหาเขาเยี่ยวอยู่เขาจะตัดลงแบบ
<laughs> ทุกคนจะได้โดดเด่นนะคะ
อืม
ไม่ต้อง
อุ้ย
<laughs>
แบบว่า
พี่นามิ พี่ลองมองมาทางขวา
คุณต้องไต่ อุ๊ย
พี่ลองมองมาทางขวา
อุ๊ย อุ๊ยน้องพลสวัสดีพี่ที่อยู่เท่าไหร่นะ พี่อยู่30น้องพล50เราเหมือนใกล้ใกล้กันแค่เอื้อมเลยนะคะเนี่ย สุดยอด
แต่ว่ากระโดด
น้องคนเห็นพี่ปะ
ไหน
นู่นน่ะตึก
เฮ้ย
อ๋อเห็น
<chuckles> เห็นเนาะ
อุ้ย
ผมเห็น
จริงเหรอเขาอยู่ตรงไหนอะ
หน้าพี่ไอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆที่มันมีสีชมพูให้
อ๋อเห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละ <chuckles> พี่เห็นความหัวใสของเขาแล้ว คุณดีคุณสู้ๆคุณเป็นคนหัวใสแค่นี้คุณต้องทำได้
หัวใส
คุณนามิ
เหนื่อยอ่ะ
ไม่ได้เลยคุณบูบี้ลูกจ้องของคุณอย่างนี้เหรอไม่ได้เลยนะ
อุ้ย ลบเกมลบเกมทุกคน
ใจเย็น
ไปมาน้องนัทรอพี่ก่อน
ได้ค่ะพี่ดี
ๆไม่
ครับบ๊ายบาย
น้องนัทอย่าโกรธพี่เลย
ยังไม่
<laughs>
อย่า
พี่ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงกับน้องนัทเลยนะ
โอ้โห
เกลียดอะ
ถ้าพี่ไม่มีพี่เตยอยู่พี่ไม่รู้จะแกล้งใครแล้วอ่ะพี่
อย่าพี่นามิไปก่อนเลย นัทจะอยู่ตรงนี้ นัทจะตามพี่นามิไปทีหลัง พี่นามิไปก่อนเลย
อุ้ย
ถ้าเรานำพี่นามิไปไกลๆเราก็จะไม่มีช็อตแบบขายขำใช่ไหม
<chuckles> <chuckles>
ใช่ถ้าเกิดพี่ไม่เห็นก็จะไม่ขายขำอุ้ย
ใช่ค่ะ
โอเค
หมาบ้าน ใครเห่า
number one
หมาพี่นามินั่นแหละไม่ใช่หมาบ้านใครหรอก
<laughs>
บ้าน
มาค่ะน้องนัทเออโหไม่น่าเลยพี่รอถ่ายช็อตอยู่นั่นใครเอ่ย
อืม <chuckles>
คนข้างหลังเขาคือใครอ่ะ
ถ้าพี่นามิไม่ต้องรอถ่าย
คนที่พี่ไม่รู้จักแน่เลย
ข้างหลังน้องน้ำฝน
เอาใช่เหรอไม่ใช่
น้องน้ำฝน
ไม่ใช่ชื่อไม่
น้องน้ำฝน น้องน้ำฝนน่าจำได้
ไหน จริงๆเหรอใช่เหรอคะไม่ใช่
จำลูกช่องตัวเองไม่ได้แล้วหนึ่ง
ชื่อเขาชื่อ
<chuckles> น้องน้ำฝนพี่นามิ
จริงเหรอคะโอเค
ใช่
โอ้โห
ใช่ก็บอก
ไหม
ใช่เห็นไหมใช่
ใช่อ่ะ พี่ขอโท
เนี่ยก็บอกอยู่ก็
ษ <laughs>
บอกอยู่
พี่จำชื่อเราไม่ได้ทุกทีอะมันแปลกอะ
พี่นัทก็มีคำว่านัทอยู่นะ
น้องนัท ไปทางไหนบอกพี่ทีสีอะไร
ไม่ สีม่วงค่ะเอ๊ะสีชมพูสีชมพูสีชมพู
สีม่วงเนี่ยจะถูกแล้ว
<chuckles> คนเราอะไม่น่าเลยอะโอ้
<laughs>
น่าจะบอกว่าสีชมพูให้เร็วกว่านี้อะ
อุ๊ย กลับมาเหมือนกันเหรอเราอะ
เอ้า
<chuckles> โอ้โฮพี่นามิบูบี้อะ
<laughs> โอเค มาละ
คิดถึงพี่เตยเนี่ยเพราะพี่เตยไม่อยู่พี่ยังแบบ
<laughs> ใช่
บูบี้นัทแทนอะ อย่าเข้าใกล้นะ
ใครอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อย่าเข้าใกล้
เฮ้ย
อย่า โอเค
โอ้ยน้องน้ำฝนมาละไปเลยค่ะ
ไปครับเราจะไม่อยู่ใกล้พี่นามิน้ำฝนรับกรรมแทนพี่นะ
ค่ะ
เฮ้ยน้องนัทที่ตามไปติดๆอย่าหนีกันเลย
ไม่ต้องตามมา <chuckles>
<laughs> อย่าหนีพี่คนนี้ พี่ตามไปติดๆเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
อุ้ย อุ้ยมันโหข้างบนนั่นยากแฮะ
<chuckles> ใช่หรือเปล่า ใครอะ คุณอ้ำเหรอไม่ใช่แล้ว เดาไปมั่วแล้ว
เดาทุกคน
ไปมั่วแล้ว UMP A เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
A U
พี่กลับหลังว่ะพี่เบลอร์แล้วเอาจริงๆพี่เดินกลับหลัง
<laughs>
เดินกลับหลัง น้องน้ำฝนเห็นใช่ไหมน้องไม่เห็นใช่ไหมคะบอกพี่ชื่นใจหน่อยว่าไม่เห็น
ก็ว่าทำไมพี่นามิไม่มาสักทีพี่นามิทำไมผิดทาง
<laughs> พี่เดินกลับไปข้างหลังพี่ทำไม่ผิดทาง
<chuckles> พี่นามิถ้าน้องน้ำฝนไม่เห็นน้องน้ำฝนจะไม่พิมพ์คำนั้นออกมาแต่ว่าน้องน้ำฝน
<laughs>
<chuckles>
โอ๊ย ก็ว่าอยู่มันคุ้นๆไม่ใช่ทางนี้แน่นอน ก็เขาชอบทำให้เราหันหลังอะพี่ก็เดินไปเลย
<chuckles> เนี่ยมีคนเห็นเยอะนะพี่เฟิร์สก็เห็นพี่นามิ
ไง เออ <laughs> เห็นนะพี่
<chuckles>
เขินเลย น้องนัทไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>
<chuckles> อย่านะ
เฮ้ยไม่ไกลกันหรอกเราอะ
<chuckles> พยายามหนีแล้ว
เฮ้ย น้องเฟิร์สสวัสดีค่ะ <chuckles> ดูดิ ไปหวัดดีเขาด้วยนะนั่นน่ะ
พี่เฟิร์สมีเชือกไหมพี่เฟิร์สโยนเชือกมาเดี๋ยวจะจับเชือกพี่เฟิร์สดึงไปหน่อย
<chuckles>
เกมมันเกมมีเชือกให้ดึงกันไหมอะพี่นามิอย่าดันดิ
พี่เหนื่อยวะ
พี่นามิอย่าดัน
<laughs>
ไปก่อนเลยไป
พี่ไม่ได้ดันพี่แค่คาไว้เฉยๆเอง
ไปกันเลย
น้องนัทรู้จักการกักที่ปะ
<chuckles>
เนาะ
นัทจะอยู่ตรงนี้
<chuckles> น้องนัทรู้จักการกักที่ปะ
พี่นามิ ไม่ไป น้องน้ำฝนอย่าไปน้องน้ำฝนกลับมาพี่ พี่นามิพี่นามิเห็นคนที่ยืนมองเราอยู่ตรงสีม่วงๆไหมเขามองพี่นามิอยู่อะ
เออ อุ้ย
เสื้อขาวๆอะ
อื
เขายืนมองเราอยู่อะ
ม พี่ไม่เดี๋ยว รอเหรอคะเท่านั้นรอเหรอคะ
พี่เฟิร์ส อีกนานเลยนะ
อีกนานเลยนะ เอ้า เอ้า ดูอยู่ด้วย ยิ่งกดดันด้วยพูดเลย
อันนี้เราต้องเหยียบสีอะไรอะอ๋อ
<chuckles> โอเคอ๋อเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
สีแดง ใช่ไหมใช่สีแดงใช่ไหมอ๋อมันคือเออใช่สีดำห้ามโดนเพราะมันเป็นตอขึ้นมา
เอ๊ะ สีแดง โอ้โฮแล้วทำ
ใช่มันเราลวงตาเราอะ
เอ๊ะ สร้าง map อะเนาะ
เออโอ้โหเกิน พี่เหนื่อยวะ
ใครมันหาสร้างพื้นหลังสีดำอะใครอะ
โอ้โห
คนสร้างเขาขยันเอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำฝน
นัดไปแล้วนัดหนีแล้วน้ำฝนสู้ๆนะ
น้ำฝนมาแล้ว น้องนัดเทคเดียวผ่านพี่เหรออยากจะขยี้ลูกตา อุ้ย
เฮ้ย พี่นามิบูลลี่เหรอ
<chuckles>
พี่นามิคนเราอะที่รูปช่องไง
<chuckles>
คนเราอะ
<chuckles>
ไปยังไงอ่ะลืมก๊อปปี้กระบวนท่าเลย
ไม่ต้อง
<chuckles> ลืมไปเลย
อุ๊ยร่วง
อุ้ยหนูไปตกต้นไม้
ทายาหม่องไหมคะ
<chuckles>
<chuckles>
ไปก่อนเลยค่ะพี่ขอดูลาดเราเขาบอกว่านักปราชญ์ย่อมเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น
อุ๊ย ใช่
อุ้ยเกือบแล้วเนี่ยตรงนี้มันมีตออยู่
โอ้โฮ
อุ้ย
พี่นามิพูดช้า <chuckles>
<chuckles> ใช่ <chuckles> ใจเย็นนี่อย่าแซงคิว
พี่นามิ
<chuckles>
มันไม่เห็น
ตอนนั้นอย่าแซงคิว โอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆเลยอะตรงเนี้ย
เก็บไว้เลยนะ แล้วดูสีเขาสิ
แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะสองคนเนี่ย <chuckles>
เนี่ย เกลียดอะเฮ้ย
ยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครฉีกออกจากกันไปได้เลยนะคะจริงๆ พี่บอกว่าอย่าตามหลังมาติดๆพี่เดินช้า
อุ๊ย นัดยังไม่โดนด้วยซ้ำอะทำไมอะเกม
อุ้ย พี่รู้สึกว่าพี่ไม่โดนอะแต่มันคงโดนแหละ
อะไรโดนอะขากางเกงเหรอไม่ได้
ขากางเกงใช่ พี่รออยู่บนข้างบนตึกมันยังไต่อีกเยอะ สู้เขาค่ะตรงนั้น อุ้ย
นัดสู้ชีวิต
น่าสู้จริง
<chuckles> เหนื่อยอะ ทำไมมันต้องเป็นแบบอะไรแบบนี้อะโอ้โฮสีแดง <chuckles> โอ้สีแดงตายตาย ไม่ได้โดนเลยเมื่อกี้
ค่ะ เอ๊ะพี่รอเลย
ไม่โดนจริงๆนะนัดไม่โดนเลย
<laughs> ขากางเกงจริง
ขากางเกงนัดใส่กางเกงขาสั้นนะแต่ว่า
เอ้าใส่รองเท้าไม่ตรงเบอร์หรือเปล่าคะมันยื่นออกไปข้างหลัง
<chuckles> ได้เหรอ
แล้วทำไมพี่มาตรงนี้แล้วพี่ไม่ได้พี่ไม่เข้าใจตัวเองอ่ะ
โอเค มันง่ายนะ
ใช่น่ะสิพี่ก็มองว่ามันโคตรจะง่ายเลยแต่ดูเอ้า
<chuckles>
<laughs>
<laughs> กำลังจะโดดให้ดูแหละเออมันก็ง่ายนะอ้าวตายเลยไม่เป็นไร
โอเคพี่มาละ
อ้าวนัดไม่โดนปลายหางม้านัดโดนเหรอ
ไม่ใช่ผมเรายาวอ่ะ <laughs>
<chuckles>
ดีนะพี่วิ่งมา
มันลื่น
แล้วกิงเขาห่างจากพี่กี่ด่านวะน่ะ
อุ๊ยร่วงพี่นามิ
โอ้โห
พี่นามิอย่ายืนตรง
<laughs> พี่หันไปดู
พี่นามิ พี่นามิยืนตรงมุมอะคนเรา
ใช่ ไม่
<chuckles>
แล้วพี่เดินเดินมาแล้วพี่หยุดอะ แล้วเป็นทางเดินเดียว อันนี้ก็ไม่ได้อะสงสารน้องวะ
<chuckles> คนเราอะ อันนี้มันสูงจังอะเดี๋ยวปลายหางม้าโดนอีกแน่เลย <chuckles> เดี๋ยวปลายรองเท้าโดนเหรอไม่ใช่นะไม่ได้โดนเลยนะเมื่อกี้
โอ้โห
ป้ายแพ้เนาะ
โอเคพี่มาถึงละ พี่เป็นกำลังใจฮะพี่กินขนมจีนหน่อย
A few moments later.
เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะ
น้องมาหายไปไหนอ่ะ
นัดไม่นัดมาเกิดเดี๋ยวทำไมนัดมาเกิดจุดเริ่มต้นน่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
น้องนัท
นัดมาเกิดจุดเริ่มต้น
อ้าวอะไรครับเนี่ย
ให้เอมม่าใครเอมม่าก่อนไม่มีใครชื่อเอมม่าเลย
ใคร
<laughs> ไม่มา
<chuckles>
ก็เดี๋ยวเขาอาจจะมีไหมอะไม่มีจริงๆหรอ
ไม่ <unintelligible>
ไม่มี ใครชื่อเอมม่าเอางี้ดีกว่า
อ๋อพี่นามิ แล้วทำไมของนัดมันเกิดมากลับมา
นั่นอะน้องนัทกระโดดอยู่ดีๆอ่ะพี่หันไปอีกทีก็พี่เงยหน้าจากจานขนมจีนพี่เอ้าน้องนัทหายไปไหนวะตอนแรกก็คิดว่าแซงไปแล้ว
นัด
<chuckles>
นัดโอเค
เงยหน้าจากจานขนมจีน
<chuckles>
โอเค